เอ้าช่างยุ้ยช่างยุ้ยทำไร
ก่อนตัดผมต้องสวยด้วย
เอ้าเหรอต้องทาลิปด้วยเหรอ
โอ้ยสำคัญมากอย่า
ผู้หญิงทำไมเรื่องเยอะจัง
ไม่เยอะค่ะนี่เป็นธรรมชาติผู้หญิงต้องรักสวยรักงาม
เหรอ เอาอธิบายวิธีการตัดผมทรงเรียนให้ฟังหน่อย
โอเค
ตัดยังไง
อันนี้ทรงนักเรียนนะคะ
เขาตัดยังไงเริ่มตัดยังไงทีแรก
ทรงนักเรียนตอนแรกอ่ะเราจะทำ guideline ค่ะ
ครับ
ตรงที่ขวัญใช่ไหมคะ
เราจะหาอะไรหา จ
เราหาจุดุที่เราจะเริ่มตัดใช่ค่ะเราดูก่อนว่าลูกค้าเนี่ยขวัญอยู่ตรงไหน
ดตัดใช่ไหม
เราเห็นขวัญลูกค้าละเราก็ดูว่า ห่างลงมาสัก1นิ้วหรือ 2 นิ้ว
หมายว่าเราจะกำหนดความขาวใช่ไหม
เราก็จะกำหนดความขาวเนี่ยสมมติว่าขวัญอยู่นี่ใช่ไหมคะเราจะกำหนดความขาวเนี่ย
ต่ำกว่าขวัญ
ต่ำกว่าขวัญที่ประมาณ1นิ้ว
ครับแล้วตัดยังไง
ค่ะ 1นิ้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็
คว่ำปัตเตอร์เลียนใช่ไหม
คว่ำแบตเตอรี่แล้วเราก็เริ่ม
ฟันอะไรฟันศูนย์ใช่ไหม
อันนี้ฟันศูนย์ค่ะ
อ๋อฟันศูนย์ก็คือยกคันโยกขึ้นสุดเลย
ยกคันโยกขึ้นสุดแล้วก็จิกไว้
แล้วก็จิกยังไงอะจิกยังไง
ให้ mark ไว้ตรงนี้นะคะพอ mark ได้ตำแหน่งแล้ว
จิกลากลงเยอะไหมลากลงเยอะไหม
นิดเดียวค่ะลากลงมานิดนึง
แล้วลากจะไปไหนลากไปไหน
ลากลงมานิดนึงเสร็จแล้วเราก็จิกลงมารอบหัวอย่างนี้นะคะจิกลงจิกลงมาจนถึงตำแหน่งที
ไปถึงไหนไปถึงไหน ไปถึง่หางคิ้วใช่
ประมาณหางคิ้ว
เอาจิกจิกจิกให้ดูได้จิกอย่างเงี้ยจิกจิกขึ้นจิกให้ดูหน่อยจิกยังไง
ลาก จิกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจิกลงมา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 ถึงตำแหน่งที่เรา
จิกจนมาถึง
mark ไว้
อ๋อครับ
แล้วก็มาฝั่งนี้ก็เหมือนกันมาให้ถึงตรงหางคิ้วนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จิกลงมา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 ปุ๊บ
ครับ
โอเคเราได้รอบหัวแล้วค่ะ
แล้วเราต้องไปเช็คไหมเช็คข้างหน้าไหม
เราต้องเช็คว่า
เช็คใช่ไหมว่า
ซ้ายขวานะคะตรงที่เรา mark ไว้เนี่ยตรงเนี้ยห่างใกล้หางคิ้วเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า
ครับ
ไม่เท่าเราก็ควรจะทำให้เท่าซะก่อน
คือตัดให้มันเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็ mark ไว้ให้มันเท่ากันก่อน
ครับ แล้วทีนี้ยังไงต่อครับ
จากนั้น เราก็ต้อง
เดินหวีไหมต้องเดินหวีไหม
เราทำตรงนี้แล้วเราเดินหวี
เดินหวีเดินหวีเดินยังไงเดินให้หวีด้านถี่หรือด้านห่าง
เราใช้หวีด้านถี่นะคะ
อ๋อด้านถี่ด้านถี่
หวีใหญ่
ครับ
ด้านถี่นะคะ
ตัดยังไงตัดให้ดูหน่อย
แล้วเราก็เดินหวี นะคะ
คือเราต้องมีการตักใช่ไหมตัก เอาหวีเข้าไปตักเส้นผมแล้วก็บิดไปบิดกลับมาเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดไถอย่างนี้ทั้งหัวไหม
1 2 3 4แล้วก็พลิกหวีกลับนะคะ
ครับ
ไปรอบหัวเลยนะคะเป็นอย่างนี้3 4พลิกหวีกลับ
ครับ
1 2 3 4พลิกหวีกลับแล้วเราก็เดินหวี
หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม ถอยหลังอีกใช่ไหม
ถอยหลังอีกรอบหนึ่ง
ถอยยังไงถอยยังไงตัดยังไง ต้องตัดอย่างนี้ใช่ไหม
1 ใช่ค่ะ1 2 3 4
แล้วพลิกหวีกลับ
พลิกหวีกลับแล้วก็ถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ 1 2 3 4 พลิกหวีกลับ
ครับ ครับ
1 2 3 4 พลิกหวีกลับมาด้านนี้ปุ๊บ ทีนี้มันก็ยังมีรอยต่อ
ข้อต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้อต่อที่มันยังไม่เชื่อมกัน
ครับแล้วคุณทำยังไง
เราก็เปลี่ยนหวีนะคะ
ใช้หวีอะไร
ใช้หวีเล็กแทนค่ะ
อ๋อครับ
พอใช้หวีเล็กก็เราก็เดินหวี
หวีเล็ก เอาหวีเล็กหวีเล็กเอาหวีเล็กมาตัดให้ดูหน่อย
หวีเล็กนะคะ แป๊บนึงค่ะ เล็กนะคะ เราก็แนบเข้าไป
ก็คือลบเหลี่ยมมันใช่ไหมที่ลบขอบมัน
ลบ รอยขอบนะคะ ที่มีรอยที่มันยังไม่เชื่อมกัน
พี่เป็นรอยจิกๆไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 1 2 3 4 พลิกหวีกลับ
ครับ
เราทำอย่างนี้ไปรอบๆใช่ค่ะเหมือนกัน
รอบหัวใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเส้นมันยังมีเส้นอยู่ทำไงจะ
ถ้ายังมีเส้นอยู่เราก็ใช้เนี่ยค่ะ
ใช้มุมใช่ไหม
มุมด้านขวา เราก็เกลี่ยเกลี่ย
ฟันศูนย์ใช่ไหมครับฟันศูนย์ใช่ไหม
ฟันศูนย์ใช่ค่ะเราก็เกลี่ยเกลี่ย
ครับ ถ้าเรามืออาชีพทำไงถ้ามืออาชีพทำไง
ถ้าเรามืออาชีพเราก็ ขึ้นจากด้านล่างเลยสไลด์ขึ้นจากด้านล่างแล้วก็
สไลด์สไลด์เลยสไลด์ เต็มหน้าใบมีดเลยใช่ไหม
เต็มหน้าใบมีดแล้วเราก็
เขาเรียกว่าอะไรเชิดเชิดเผยเผยขึ้นไปใช่ไหม
ให้มันเชิดเชิดอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่แนบไปกับหนังศีรษะ ให้มันเชิด ให้มันเชิดขึ้นอย่างนี้ เพื่อที่จะลบรอยเหลี่ยม
ครับ
รอยต่อนะคะ
ครับแล้วทีนี้ข้างบนตัดยังไงข้างบน
เสร็จแล้วพอด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะแบ่งเป็น4ส่วน
ครับ
นะคะ
ใช้หวีด้านไหน
ใช้หวีใหญ่นะคะ 1 2 ใช่ค่ะ
ด้านห่างใช่ไหม
3 4 ไป
เอาลองตัดให้ดูดิตัดยังไงตัดลมๆให้ดูหน่อย
เรา ตัดแบบนี้นะคะ
ไปยืนฝั่งนู้นฝั่งนู้นยืนฝั่งนู้นเออตัดมา
ใช้หวีด้านห่าง
ตัดเลยครับ จับประเดี๋ยวจับยังไง
เวลาเราจับปัตเตอร์เลียน เราก็เปลี่ยนท่าจับค่ะ
ครับ ลองไปตัด ตัดจากนี้ตัดจากนี้มา
จับอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เดินมาเดินมาอ่ะเดินเดินให้ดูหน่อย แถวที่หนึ่ง
แถวที่1
ถอย
1 2 2 3 4 5 ค่ะ
แล้วแถวที่สองตัดยังไงแถวที่สองตัดยังไง
แถวที่ 2ก็ตัดเหมือนกัน เพราะว่ามี guideline จากแถวที่ 1 แล้ว
ครับตัดให้ดูหน่อย
1 2 3 4
แถวที่สามตัดยังไง
5 แถวที่พอแถวที่3นะคะ แถวที่3เราก็ตัดเหมือนกัน มี guideline จากแถวที่2แต่ว่าเรายกหวีขึ้นนิดนึง
ครับเพื่อรักษาความยาว
1 เพื่อรักษาความยาวด้านหน้า
ครับแถวที่สี่ตัดยังไง
3 4 แถวที่4ก็จะลอยขึ้นมานิดนึง
แถวที่สี่ก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
มาอย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 แต่ว่าเราก็จะลอยขึ้นมานิดนึง
แถวที่สี่ก็ยกขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ใช่ยกขึ้นมายก
ยกขึ้นมาเพื่อรักษาความยาวข้างหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อรักษาความยาวด้านหน้า
คืออย่างเช่นความยาวข้างหน้าลูกค้าไว้2 เซนใช่ไหมแล้วก็ยกขึ้นให้มันเหลือ2
ใช่ค่ะ
เซนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
ครับแล้วด้านขวาตัดยังไงตัดให้ดูหน่อย
แล้วก็ยก ด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะตัด
ตัดที่หนึ่งตัดยังไง
1นี่ค่ะ แนบไป แนบไป
เทคนิคก็คืออะไรตักแล้วก็บิดง้างบิดกลับนิดนึง
ตัด ใช่ค่ะ 2 3 4ง้างหวีง้างปลายหวีตรงนี้ค่ะออกนิดนึง
นิดเดียวนะนิดเดียวใช่ไหมไม่เยอะนิดเดียว
ใช่ค่ะ 1 2 3 4
เพื่อมา connect กับ
เพื่อมาชนกันกับด้าน
แถว ฝั่งด้านซ้าย
เมื่อกี้ที่เราตัดใช่ค่ะ
แถวที่สองตัดยังไง
แถวที่2ก็เหมือนกันค่ะแล้วก็ยกหวีขึ้นนิดนึง2 3 4
เทคนิคก็คือวางปัตเตอร์เลียนที่สันหวีใช่ไหมตรงนี้ที่แข็งๆลงน้ำหนักไปที่สันหวีใช่ไหมครับ
พอ วางปัตเตอร์เลียนที่สันหวี ใช่ค่ะ
เอาไถเลยไถเลย
ไถ ปึ๊บไปอย่างนี้
เอาไถรอบๆเราพยายามตักใช่ไหมตักผม
ไถเต็มหน้าหวีนะคะแบบนี้ไป ค่ะ
ด้วยหวีให้ผมมันเข้าไปอยู่ในหวีใช่ไหม
ผมด้วยหวี ใช่ค่ะแล้วก็งัดหวีงัดปลายหวีออกนิดนึงค่ะ
แล้ว นะครับ
4 5
แถวที่สี่ตัดยังไง
แถวที่4พอยกขึ้นมาปุ๊บเราต้องไว้ความยาวเหลือความยาวไว้นิดนึงคือ
แล้วก็ยกปลายหวีขึ้นมานิดนึงนะ
ยกปลายหวีขึ้นใช่ด้านนี้เพื่อว่าความยาวของด้านหน้าจะยังอยู่
ตรงแถวที่สี่ต้องลอยเลยใช่ไหมครับ
ลอยแล้วค่ะ
ถ้าไม่ลอยนี่มันจะแนบหัว
มันแนบหัวมันก็จะ
มันจะสั้น กัน
ติดหนังหัวไปเลยค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเราต้องลอยๆขึ้นไปใช่ไหม
เราต้องลอยหวีแล้วค่ะตรงนี้
แล้วข้างหน้าตัดยังไงอ่ะสมมติว่าตัดข้างหน้าเสร็จแล้วต้องเช็คใช่ไหม
ข้างหน้า พอข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เช็คแล้วค่ะเนี่ยค่ะเช็คความยาวของผม
ครับ
ปุ๊บเราต้องลอยหวีนะคะด้านหน้า
ครับ
แล้วก็ให้มันเรียบไปมันมีไกด์ไลน์อยู่นะคะ
ครับ
ส่วนที่เกินมาเราก็ไถไปเลยค่ะ3 4
ก็เช็คให้มันกลมตามรูปศีรษะใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
บอกพี่น้องหน่อยว่ายากหรือง่ายทรงนี้
ทรงนี้ยากหรือง่ายจริงๆ ก็ไม่ถือว่าถ้าเทคนิคของอาจารย์เทคนิคอันเนี้ยก็ถือว่าไม่ทำได้อยู่นะคะไม่ยากมากแต่ว่าต้องฝึก
ครับ
ความนิ่งของการวางหวี
บอกพี่น้องประชาชนหน่อยที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเนี่ยแนะนำอาชีพตัดผมไหมหรือแนะนำให้ไปขายกาแฟ
<laughs> ชอบอันไหนก็ทำอันนั้นนะคะ
แจ๋ว